สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนคะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง เนื่องจากมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับเรื่องโครงการอุทยานราชภัฏนะคะสำหรับปมปัญหาที่หลายคนติดตามสงสัยในเรื่องงบก่อสร้างของโครงการอุทยานราชภัฏที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้รัฐบาลคสช.ต้อง วุ่นวายมาหลายเดือนนะคะนับเป็นประเด็นร้อนทีเดียว ล่าสุดนี้เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ทางผู้ว่าสตง.ได้มีการออกมายืนยันนะคะว่า จากการตรวจสอบนี้ไม่ได้พบความผิดปกติของเรื่องงบที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภัฏแต่อย่างใด และทางท่านผู้ว่าสตง.ก็ยังระบุอีกว่า ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้ไปหาเพิ่มเติมอีก 2-3 ประเด็นเพื่อนำมาตอบสังคมให้ได้ทุกข้อสงสัยนะคะ มีการเผยต่อว่าหลังวันที่ 10 มีนาคมนี้จะมีการร่วมกันระหว่างทางพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาในฐานะผอ.สอตช.นะคะแถลงเรื่องนี้ร่วมกับทุกหน่วยงานที่ไปตรวจสอบ ในโครงการทั้งหมดเพื่อนำผลการตรวจสอบนี้มาสรุป ในที่ประชุมด้วยกันเพราะนอกจากสตง.แล้วก็ยังมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐหรือปปท.และสำนักงานปปช.ก็ได้เข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยดังนั้น ทุกหน่วยงานก็จะมีการเข้ามาร่วมประชุมกันนะคะหลังวันที่ 10 มีนาคมนะคะจะมีการแถลงในเรื่องนี้อีกครั้งนะคะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายพิสิทธิ์ลีลาวัชโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.กล่าวถึงกรณีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.ได้ให้ไปหาข้อมูลโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏเพิ่มเติมอีก 2-3 ประเด็นว่าที่จะต้องไปหาเพิ่มเติมนั้นไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนในส่วนของสตง.เอง เห็นว่าไม่ว่าจะพลิกจะตะแคงกลับไปกลับมาอย่างไร ก็ไม่เจออะไรโดยเฉพาะ 2-3 ประเด็นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งการให้สตง.ไปหาเพิ่มเติมนั้นก็เพื่อให้สามารถตอบสังคมได้กระจ่างละเอียดขึ้นเพื่อจะได้ตอบปัญหาที่คาใจใน ใจของทุกๆคนส่วนเรื่องพยานบุคคลนั้นสตง.ก็สอบไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็รวมทั้งเรื่องนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์หรือ เซียนพระอุหรืออุกรุงสยามนะคะที่ เมื่อเราพูดถึงเซียนอุแล้วกับ 2-3 ประเด็นที่สตง.ต้องไปหาเพิ่มเติมนี้ทางดิฉันซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่ลงไป เจาะลึกในข้อมูลนี้จะขออนุญาตขยายความถึงวลีสำคัญของผู้ว่าสตง.ที่กล่าวว่า ไม่ว่าจะพลิก ไปมากลับไปกลับมาพลิกแล้วพลิกอีกตะแคงอย่างไรสิ่งที่เรียกว่าผิดปกติก็ยังไม่เจออะไร ในวลีนี้ จะขยายความเพื่อให้ชาติบ้านเมืองจะได้เดินต่อไปนะคะและเราก็จะได้ช่วยกันไปแก้ไขปัญหาเรื่องอื่นๆในชาติบ้านเมืองนะคะ ทั้งนี้แล้วดิฉันก็จะขอรายงานรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนที่ดิฉันได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนนี้มานะคะ ขาดตกบกพร่องอย่างไรเราก็จะไปรอฟังที่สตง.และทางคณะกรรมการตรวจสอบทุกๆท่านจะร่วมกันแถลงอีกครั้งในวันที่ 10 นะคะเรากลับมาถึงในส่วนที่ส่วนของดิฉันที่ดิฉันได้ลงไปทำการตรวจสอบข้อมูลนี้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเริ่มจาก เซียนพระอุเราย้อนกลับไปถึงเรื่องค่าหล่อองค์ตั้งแต่ที่ 70-75 ล้านบาทนั้นนะคะ ในเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นการสรุปของมติที่ประชุมของกองทัพบกนะคะ ต่อมาทางเซียนอุได้เข้าไปพิจารณาดูแล้วเห็นว่าเป็นราคาที่สูงเกินไป ดังนั้นก็ได้มีการท้วงติ่งทางกองทัพและได้มีการเสนอและเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาจนสามารถทำให้ทางกองทัพเซฟเงิน ในโครงการนี้ลงไปถึง210ล้านบาทนะคะและหลังจากนั้น ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือในช่วงที่ทางโรงหล่อ ของนายโผนนะคะได้ซึ่งเป็นผู้สร้างรัชกาลที่ 5 นี้ได้มีปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินซึ่งทำให้ช่วงระหว่างนั้นทางผู้การโจ้หรือพันเอกคชาชาติบุญดีก็ได้เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเพื่อหาทางออกร่วมกับโรงหล่อทางผู้การโจ้ได้มีการประสานมาหาโรงหล่อนะคะเพื่อที่จะมาช่วยกัน หารือว่าตรงนี้จะแก้ไขอย่างไรก็ได้รับการ สรุปผลร่วมกันกับโรงหล่อว่าทุกคนจะช่วยกันแก้ไขงานให้กับ นายโผนนะคะก็คือร่วมกันซ่อมรัชกาลที่ 5 ซึ่ง ก่อนหน้านั้นที่จะมีการมาร่วมมือแล้วก็ร่วมกันหาทางออกนี้ ทางโรงหล่อหนึ่งคือโรงหล่อ A เป็นผู้นำเสนอราคาค่าซ่อมให้กับทางกองทัพบกนะคะในราคาค่าซ่อมที่มูลค่า15ล้านบาทซึ่งผู้การโจ้ก็ได้รับเรื่องนี้มาแล้วก็นำมาหารือกับเจ้าของโรงหล่อ ส่วนใหญ่อีกหลายๆโรงนะคะ และทุกคนก็ไม่เห็นด้วยใน งบที่ใช้สำหรับการซ่อมองค์รัชกาลที่ 5 เพราะเห็นว่าสูงเกินไป ทางโรงหล่อบางโรงก็ได้มีความเห็นร่วมกันกับผู้การโจ้ว่า จะช่วยกันระดมทุนเพื่อมาช่วยเหลือให้งานของนายโผนเนี่ยผ่านไปได้สำเร็จนะคะด้วยการ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจระดมทุนกันลงขันกันเพื่อร่วมบริจาคเงินตรงส่วนนี้และนำมาแก้ไข ซึ่งในครั้งนี้ทุกคนที่เป็นโรงหล่อบางโรงก็ได้ช่วยกันขอร้องให้ทางผู้การโจ้เป็นตัวกลางในการควบคุมเงินค่าใช้จ่ายในส่วนที่ซ่อมรัชกาลที่ 5 นะคะซึ่งเงินในส่วนนี้ก็ยังไม่ได้มีการนำมาเคลียร์กันให้เรียบร้อยแต่อย่างใดในบางส่วนของค่าใช้จ่ายก็ยังค้างกันอยู่ เกิดเรื่องก็เกิดเรื่องซะก่อนนะคะทำให้ ทุกอย่างมันก็หยุดชะงักลงและทางโรงหล่อบางโรงที่เขามีความยินดีที่จะ ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไของค์รัชกาลที่ 5 นั้นก็ได้ทำงานให้สำเร็จลุล่วงซึ่งผู้การโจ้คือกำลังหลักในการช่วยแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะคะโดย ช่วงระหว่างทำงานนั้นมีทางเจ้าของโรงหล่อได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก็มีความกดดันมากชนิดที่เรียกว่ารากเลือดในเวลาที่ ระยะเวลาอันสั้นกับผลงานประติมากรรมชิ้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะแต่ผู้การโจ้ก็ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในหลายๆด้านในช่วงระหว่างที่มีการซ่อมองค์รัชกาลที่ 5 นั้นก็ได้มีการสั่งให้นำโดรนขึ้นไปติดตามดูแลและรายงานสถานการณ์ทุกๆชั่วโมง นอกจากนี้ทางผู้การโจ้ก็ยังช่วยโรงหล่อเซฟเงินในส่วนของค่าเครนซึ่งค่าเครนนี้ใช้งบไม่ใช่น้อยนะคะเป็นเงินร่วมล้านบาทนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ทางผู้การโจ้หรือพันเอกคชาชาติบุญดีได้พยายามที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับโรงหล่อและทางโรงหล่อเองก็ยินดีที่จะให้ผู้การโจ้เป็นผู้ช่วยดูแลเรื่องเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดและในเงินส่วนนี้โรงหล่อก็ได้รับทราบข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ยังไม่ได้ทันเคลียร์ค่าใช้จ่ายบางส่วนที่เกิดขึ้นในการทำงานซ่อมรัชกาลที่ 5 ก็พอมีปัญหาทุกอย่างก็ตามที่เรียนนะคะว่าได้หยุดชะงักลงนั่นคือสิ่งที่อยากเน้นย้ำในวันนี้นะคะว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ร้องขอให้ทางสตง.ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้มาตอบปัญหาให้กับสังคมให้กับทุกท่านที่มีเรื่องค้างคาใจอยู่นะคะและในส่วน ของข้อมูลที่ทางผู้ว่าสตง.
ได้ระบุไว้ในวันที่ 2 มีนาคมนะคะ วันนี้นาตาลีจะต้องขออนุญาตอ่านให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังได้รับทราบเนื่องจากเป็นข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญที่ทางสตง.เป็นผู้ตรวจสอบนะคะ ดังนั้น เราจะมาเริ่มกันตรงที่ทางสตง.ได้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ ตลอด ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดระยะเวลาหลายเดือน ซึ่งในก่อนถึงวันแถลงข่าวนี้ นายพิสิทธิ์ก็ได้ระบุว่า ทางสตง.ได้ลำดับผลการตรวจสอบโดยละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การตรวจสอบยอดเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ บัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมดในการก่อสร้างอุทยานราชภัฏ การทำสัญญากับโรงหล่อเพื่อสร้างพระบรมรูปจำลองของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ การสอบถามข้อมูลเรื่องเงินค่าที่ปรึกษา 20 ล้านบาท กับบุคคลที่เป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้นั่นก็คือเซียนอุนั่นเอง ซึ่งผลการตรวจสอบทั้งหมดจะถูกนำมาเสนอต่อที่ประชุมสอตช.และจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเร็วๆนี้นะคะ โดยจะมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ จะนัดแถลงข่าวสรุปผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ หลัง 10 มีนานี้ตามที่ได้รายงานไปแล้วนะคะ ทางผู้ว่าสตง.ก็ได้กล่าวเจาะลึกถึงผลการเข้าไปตรวจสอบการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภัฏว่ามีด้วยกันอยู่ 2 ส่วนในการที่ใช้งบประมาณนะคะ คือ 1 เงินที่ใช้งบกลางที่เป็นงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการโดยตรงที่มีอยู่ 63 ล้านบาทเศษ ก็แยกออกเป็น 5 สัญญา เป็นสัญญาผูกพัน 4 สัญญา อีก 1 สัญญาอยู่ในขั้นการผูกพัน ในส่วนที่ผูกพันไปแล้ว ก็มีการตรวจสอบผลลัพธ์ของสัญญา พบว่าในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ก็เป็นไปตามกระบวนการ ไม่พบอะไรที่เป็นข้อสังเกตที่เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด เงินที่ใช้ในโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏในข้อที่ 2 นั้น เป็นเงินบริจาคที่อยู่ในรูปของเงินกองทุนสวัสดิการกองทัพบก โดยอาศัยบัญชีของกองทุนสวัสดิการกองทัพบก เป็นที่รวบรวมเงินรับบริจาค ซึ่งลักษณะการเปิดรับบริจาคก็มีการเปิดบัญชีไว้รับบริจาคผ่านธนาคารหลายแห่ง แล้วให้โอนเงินเข้ามาล่าสุดก็มีการ ปิดบัญชีไปหมดแล้ว ก็เหลือบัญชีหลักบัญชีเดียวเพื่อสะดวกในการควบคุม ทางสตง.ก็ได้เข้าไปตรวจสอบเงินบริจาคทั้งหมดก็พบว่ามีการออกหลักฐานการรับเงินบริจาคทั้งหมดอย่างถูกต้องยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความผิดปกตินั้นแม้แต่เรื่องเงินที่มีการรับบริจาคผ่านออกรายการทีวีซึ่งมีการประกาศว่าใครบริจาคบ้างเป็นจำนวนเงินเท่าใดทางสตง.ก็ได้เข้าไปตรวจสอบทั้งหมดก็พบว่ามีการติดตามเงินที่ประกาศได้มาครบถ้วนรวมถึงเงินที่บริจาคเข้าไปในรูปแบบต่างๆเช่นการจัดเลี้ยงการปลูกต้นไม้หรือการปั่นจักรยานเงินเหล่านี้ก็อยู่ในระบบกองทุนสวัสดิการเพื่อก่อสร้างโครงการอุทยานราชภัฏ ก็ไม่พบประเด็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะ